คน นะ
ใช่ค่ะ
จะดูมิตรต้องดูในยามยากค่ะ
อืม
ยามจนเนี่ยพิสูจน์มิตรได้คนเราจะดูน้ำใจกันดูที่สามยามเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
ยามจนยามเจ็บยามจากอันนี้พระพูดเลยเนี่ยดิฉันเทศบ่อยสมัยเป็นพระนะ สมัยเป็นพระพูดบ่อย โยมรู้ไหมว่า คนเราเนี่ยนะ มันจะเห็นน้ำใจกันมันเห็นตอนไหน นะคนมันจะเห็นน้ำใจกันเนี่ย มันเห็น แค่สามจอเท่านั้นแหละ มันเห็นแค่ตอนสามจอเท่านั้นแหละ จอแรกคือจอจน เนี่ย จอจนนี่แหละมันจะได้เห็นน้ำใจคน ใครที่คบเราไม่ได้หวังผลประโยชน์ ใครที่คบเราเพราะเห็นในความจริงใจของเราจริงๆแล้วก็เลยคบหาเรา ไม่ทิ้งเรา ช่วยเหลือเรา ถ้าเราจนและมีคนคบเราอันนั้นน่ะ คบได้ คนแบบนี้คบได้ ไม่มีผลประโยชน์ให้ ก็ยังคบอยู่ ก็ยังคบอยู่ พี่แพรรี่ลองพูดแบบนี้แต่เวอร์ชั่นอาจารย์เบียร์ มึงโง่ไง ก็พวกมึงมันโง่ไง ฮะมึงคิดว่าเพื่อนแท้มันมีเหรอ มึงลองจนดูสิ
ใช่ค่ะคุณแพร
มีคนคบมึงเปล่า มึงจะมีคนคบมึงไหมมึงคิดว่ามึงมีเพื่อนเยอะเหรอมึงหยุดลองเคยจนยัง เวลามึงรวยก็มีแต่คนอยากเข้ามาหามึงมึงลองจนดูสิ
ใช่แค่เซเท่านั้นแหละค่ะ
<laughs> ถ้าเป็นอาจารย์เบียร์ก็จะประมาณนี้ใส่ skill ไปแต่ว่าเวอร์ชันเมื่อกี้เป็นเวอร์ชันพระมหาไพวันไง เวอร์ชันแบบเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งก็จะแบบไปเรื่อยๆเบาๆฟังสบายแต่ของอาจารย์เบียร์จะเป็นเวอร์ชันเกียร์ห้า แรงสุด พัดทีนี่มึงตื่นเลย อ่ะยามจนยามที่สองยามไหน ยามเจ็บ สามจอแค่นั้นแหละจนเจ็บ
ใช่
เวลาเจ็บป่วยใครมาเยี่ยมบ้าง
ใช่
เวลาเจ็บป่วยใครมาเยี่ยมเราบ้าง
อืม
ใครถามไถ่เราบ้าง ต่อให้ไม่ต้องมาเยี่ยมอ่ะส่งข้อความมาหาเราบ้างไหมเวลารู้ข่าวว่าเราเจ็บเราป่วย เรานอนพะงาบพะงาบอยู่ใกล้จะตายอยู่แล้วเนี่ย มีใครมันไดเรกมาหาเราบ้าง มีใครเป็นห่วงเราบ้างถามเราว่ากินยาหรือยังกินข้าวหรือยัง จะออกจากโรงพยาบาลวันไหนยังไงถ้ามีคนถาม คบได้ ยามเราเจ็บไม่ทิ้งเรา แต่ถ้าใครมันแบบไม่สนใจเราเราป่วยมันก็ไม่ถามเรา มันไม่ถามเรามันติดเพื่อนมันมันอยู่กับเพื่อนมัน สนใจแต่มันจะขายเสื้อขายอะไรก็ปล่อยมันไป ไม่ต้องไปสนใจมัน
อันนี้เป็นคลิปเก่า
เวลาเราเจ็บแล้ว